วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวชญาภา จันทร์ศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดยโสธร พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ศูนย์ จัดฝึกอบรมเกษตรกร หลักสูตร การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเศรษฐกิจ ปลาเทโพ กิจกรรมย่อย ส่งเสริมการเพาะเลี้ยงและพัฒนาธุรกิจสัตว์น้ำจืดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบ ราย โดยบูรณาการร่วมกับประมงอำเภอมหาชนะชัย ให้ความรู้เรื่องการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงปลา และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอมหาชนะชัย ให้ความรู้เรื่องการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยดำเนินการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในเนื้อหาหลักสูตรเกี่ยวกับ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเศรษฐกิจ เทคนิคการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลาเทโพเพื่อการเพาะพันธุ์ ศึกษาพัฒนาการของไข่ปลาเทโพ อาหารและการอนุบาลลูกปลาเทโพ การเข้าสู่มาตรฐานการรับรองฟาร์มด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เพื่อให้เกษตรกรที่เข้าร่วมอบรม ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ และเทคโนโลยีด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำปลาเทโพ สามารถนำไปพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสัตว์น้ำจืด มีรายได้จากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพิ่มมากขึ้น และมีการสร้างเครือข่ายเกษตรกรในภาคการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดยโสธร อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร